สวัสดีครับทุกค
สวัสดีครับทุกคน
น วันนี้เราจะ ฟังเพลงชื่อ All About You ภาษาเกาหลี그대라는 시
อ๋อวันนี้จะฟังเพลงเกาหลี
จริงๆนี่เป็นของ Taeyeon นักร้องเกาหลีแล้วนี่เป็นเพลงที่ซีรีส์เกาหลี Hotel Del Luna
อ่า
นี่เป็นนักร้องอายุก็แอคชั่นใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เคยดูหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
จริงๆผมก็ไม่ดู
<laughs>
เราจริงๆไม่เคยสนใจซีรีส์เกาหลีแต่ผมได้ยินว่านี่เป็นเวอร์ชันของชื่อเอ
อืม
เฮียเอ
เฮีย
เฮ เย ไอเฮเย
ไม่รู้
เอเฮเยของ 4EVE จริงๆ
อ่า
ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ยากจัง น่าจะเยเย
<laughs>
ก็ได้ยินว่านี่เป็นช่วงนี้มีเสียงมากๆแต่จริงๆเขาหน้าตามุมแบบชื่ออะไรนะไอรินรู้จักไหมไอริน
อ่า
เราคอยดูนี่แล้วแต่ที่นี่ไม่มีภาษาไทย
อ่า
ก็ ออกเสียงเฉยๆของภาษาเกาหลีใช่ไหมก็น่าจะทุกคนไม่รู้ว่าไม่ถึงอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะช่วยนะครับ แต่ไม่เก่งนะครับ
อ๋อคุณรู้จะ ช่วยแปลให้
ลองก่อนลอง
ดีมาก
โอเคทุกคนเปิดเพลงให้หน่อยครับ
ให้หน่อยครับ
ก็จริงๆหน้าตามันแบบไอรีน ก็สวยนะครับ
อืม
ผม
ตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้
ไม่รู้
ตอนที่ผมเห็นคุณ
รู้สึกได้ว่านี่เป็นน่าจะ
ดวง
ดวงหรือเปล่า มุมแบบ ดาว
เรา ส่องแสงที่กลางคืน
ส่องแสงที่ กับ
อยู่ด้วยกันให้หน่อยนานๆทีหน่อยนะ <laughs>
ตอนจำ ได้ว่าตอนคิดออกปกกีเกี่ยวกับคุณ
อยากจะท่องจำเพื่อจะ จำคุณได้อยู่
อายุ ตอน กลางคืนที่เศร้ามาผมจะปกป้องคุณนะครับ
ได้ยินไหม
ใจของผม
<laughs>
อย่าลืมนะครับ 지나가는 계절 ฤดูที่ผ่านไป ในของใจผม รู้จักไหมครับ
ว่าจะไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่ ครับ ก็ นุปิตา ไม่รู้ รู้สึกได้ว่าโลกทั้งหมดเป็นของผม
<laughs>
ตอนคิดออก
บกวี คุณจะคิดออก
อยาก
อยากจะท่องจำเพื่อจะจำคุณได้
จำ ได้ ตอนกลางคืนที่เศร้า มาผมจะปกป้องคุณนะครับ ได้ไหมครับ ใจของผม อย่าลืมนะครับ ตอนต้องไม่เปิดและปิด วันที่มา ก็จำได้แค่นี้นะครับ ใจ
ใช้สำหรับคุณ
สำหรับคุณ
<laughs>
เมื่อไร ไม่รู้ว่าเมื่อไรก็ได้ ตอนอย่าเลือกกัน ผมรอได้
เฉพาะคุณ
ผมรอคุณได้นะครับ ตอนเวลาผ่านไป ผมจะ
อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่รออยู่ที่นี่นะครับสำหรับคุณ
<laughs>
อย่าคิดเยอะๆนะครับ ถ้าจะเป็น
ตอนนั้น
ตอนนั้น
<laughs>
โอ้โหสวยมาก
ชอบไหม
ครับผมชอบ
<laughs>
ผู้หญิงทุกคนนะครับผู้หญิงทุกคนนะครับ
โอ้
โอ้เก่งมาก อ๋อจริงๆผู้หญิงคนนี้ก็ออกเสียง ภาษาเกาหลีเก่งมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับชัดด้วย
เออชัดด้วยเออ
อืม เขาอาจจะฝึกเยอะๆมากนะครับ
เออฝึกเยอะๆ
หลายหลายรอบแล้ว
เออเก่งมากเก่งมากเออก็ผมเป็นเราเป็นเกาหลีใช่ไหมครับก็รู้สึกได้ว่านี่เป็นเพลง
อาจจะ
เหมือนกับ เกาหลีเลยประมาณ99%กว่า
อืมใช่ใช่
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ดีมาก
อืมดีมากครับ
เสียงก็พอมาก
ครับครับ 4EVE เก่งมากนะครับแต่ขอโทษครับยังไม่รู้ว่าชื่อเสียงยังไง
อ่า
เอ เอเฮ
ใช่ไม่รู้ว่าต้องเรียกว่าอะไร
เอเฮ อ่าขอโทษครับแต่ยังไงก็ตามสู้ๆครับ
อ๋อ สู้สู้ๆนะครับ
โอเค ขอบคุณที่ แนะนำเพลงนี้นะครับทุกคนก็ แล้วเจอกันครั้งหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีคร
<laughs> บ๊ายบายสวัสดีครัับ
บ